สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องสาวหม่องเช่นเคยค่ะ ช่วงแลงๆ เนาะค่ะ แดดลมลมตก ก็สิมาอัปเดตแปลงผักให้เบิ่งค่ะ ปลูกกระเทียมกับหอมแดงเนาะค่ะ กำลังสิป่ง กระเทียมกำลังสิป่งแน่แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งนี่ค่ะ กระเทียมกำลังสิป่งแล้วล่ะค่ะนี่ กระเทียมก็เริ่มโผล่แน่ นี่ค่ะ นี่ต้นกระเทียมเด้อค่ะนี่ นี่ แล้วก็นี่กำลังเริ่มโผล่ อันหมู่นี้เป็นผักกาดกวางตุ้งเด้อค่ะ กวางตุ้งโรยรอบข้างหนานค่ะนี่ กวางตุ้งโรยรอบข้างๆ หนานไว้เพื่อคุ้มหญ้าค่ะ บ่ให้หญ้าเกิด วันนี้เฮาก็ได้กินพร้อมค่ะ โรยคุ้มหญ้าไว้พู้นที่พี่น้องเห็น เขียวๆ หมู่นั้นก็แม่นผักกวางตุ้งแล้วนะคะ โรยข้างๆ หนานไว้คุ้มหญ้า นี่ก็ปลูกบ่หลายแล้วก็บ่น้อยค่ะ หลายเติบอยู่พี่น้อง เต็มฝั่งสาพุ้นละค่ะ ส่วนมากหลักๆ ก็จะมีกระเทียมกับหอมแดงเด้อค่ะ เพราะว่าสาวหม่องปลูกอยู่ปลูกกิน เหลือก็ขายค่ะ ไป เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งต้นหอมแดง กระเทียมมันบ่ทันได้ป่งปานใดดอกพี่น้อง ช่วงนี้ก็ 4 โมงครึ่ง เกือบ 5 โมงแล้วเด้นี่ แต่ว่าแดดก็ยังอยู่ เพราะว่ามันบ่มีก้อนเมฆ ลมก็พัดเย็นๆ อยู่ค่ะ นี่ค่ะ หอมแดงกำลังสิเริ่มป่งแล้วล่ะ ป่งยาวแล้ว กระเทียมบ่ทันได้ป่งปานใด นี่ค่ะ ปลูกเป็นหอมแดงพื้นบ้านเด้อค่ะ ปลูกแบบบ้านๆ เด้อพี่น้องนี่ ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ ต้นหอมแดงกำลังสิป่ง นี่ ข้างๆ หนานที่นั่นก็เป็นผักกาดเด้อค่ะ ผักกาดกวางตุ้ง ปลูกไว้ถ้าอยู่ถ้ากิน ช่วงนี้ก็เก็บขายบ่ได้ดอกเด้อค่ะ เพราะว่าบ้านสาวหม่องนี้ พี่น้องหลายๆ คนเพิ่นก็ปลูกอยู่ปลูกกิน มันเป็นวิถีชีวิตค่ะ นี่ บรรยากาศช่วงนี้ก็ นี่ แดดลมลมตก บ่ฮ้อนเด้อค่ะช่วงนี้ แต่ตอนบ่ายนะฮ้อนฮ้อน บ้านพี่น้องเป็นจั่งใดแน่ค่ะ ช่วงเช้าก็เป็นเย็นๆ หนาวๆ สายมาก็ฮ้อนๆ ค่ะ ต้นหอมแดงกำลังสิใหญ่ ลางอันกะป่งยาว ลางอันกะป่งสั้น ป่งบ่พร้อมกัน เกษตรสวนผสมค่ะ ได้อยู่ได้กินพู้น พุ้นละบัดผักใหญ่พุ้นละพี่น้องกะ เดี๋ยวสาวหม่องสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ ค่ะ พี่น้องก็สิเห็นสาวหม่องปลูกผักหลากหลายชนิดอยู่ค่ะ ไป กำลังกาเบี้ยผักกาดขาวปีกับคะน้าค่ะ คะน้า แล้วก็ผักกาดขาวปี แล้วก็บรอกโคลีค่ะ กำลังกาเบี้ยไว้ ผักก็บ่ทันได้ใหญ่ดอกค่ะช่วงนี้ อันนี้เป็นคะน้าเด้อค่ะ นี่ ผักคะน้ากำลังกาใหม่ๆ นี่กำลังเริ่มสิงามค่ะ คะน้ากะบัดใหญ่พุ้นละ สาวหม่องค่อยสิเอาไปแต้มค่ะ เอาไปแต้มขยายพันธุ์ไว้ถ้าปลูก อันนี้เป็นผักกาดขาวปีเด้อค่ะ ผักกาดขาวปีกับบรอกโคลี นี่ค่ะ เป็นกำลังเริ่มเบี้ยน้อยๆ ค่ะ นี่กำลังเริ่มเบี้ยน้อยๆ ก็บ่ทันได้ใหญ่ปานใด ฝั่งพุ้นจะเป็นบรอกโคลีเด้อค่ะ ไป เดี๋ยวพาไปเบิ่งไกลๆ ต้นเบี้ยน้อยเพิ่นอยู่ บ่ทันได้ใหญ่ บัดใหญ่พุ้นละค่อยสิเอาไปขยายค่ะ ไปปลูกพุ้นนะ อันนี้บรอกโคลีเด้อค่ะ ตอนต้นน้อยๆ อยู่เบิ่งเผินๆ อาจสิต้นคือคะน้าเด้อค่ะ แต่บ่แม่น เป็นบรอกโคลี นี่ค่ะ เพิ่นยังน้อยอยู่ ปลูกผักสลัดไว้คือกันตั๊วพี่น้อง แต่ว่ากำลังป่งน้อยๆ สาวหม่องปลูกไว้ก็ได้อยู่ได้กินอยู่ดอกค่ะ หญ้าก็เริ่มขึ้น สำคัญคือจะได้เอาหุ่นหญ้านี่ล่ะ เป็นอันดับแรก ถ้าบ่เอาหุ่นหญ้าก็หญ้าท่วมผักเบิด ผักบ่งาม เวลาเราให้ปุ๋ยให้อาหาร ก็สิแย่งผักเบิด หญ้าหวายนี่ สาวหม่องบ่ค่อยมักดอกหญ้าหวายนี่ เพิ่นเป็นเคียใต้ดิน เท้าไปเรื่อยๆ ผักสลัดกำลังป่งค่ะ นี่เห็นบ่ เบี้ยน้อยๆ นะคะเนี่ย เขียวๆ น้อยๆ เนี่ยค่ะ ผักสลัดนี่ค่ะ ป่งหลายอยู่ เพิ่นกำลังสิขึ้นมา นี่ค่ะ เป็นผักสลัด หลายอย่างหลายแนว สาวหม่องปลูกแฟนซีค่ะ ปลูกหลายหลากหลายรวมกัน มีผักสลัด แล้วก็ผักกาดแก้ว แล้วก็สลัดเรดโอ๊ก แล้วก็ผักสลัดคอส หลายอย่างหลายสลัดโพดพี่น้อง นี่ ผักบัวก็บ่ทันได้โป่งหลาย อาจสิบ่ตื่นตาตื่นใจตอนคือต้นใหญ่แล้วเด้อค่ะ ต้นน้อยๆ อยู่เพิ่นบ่ทันได้ใหญ่ สาวหม่องก็บ่ทันได้บำรุงหยังหรอกค่ะ สิ่งที่ใส่ก็คือปุ๋ยสูตร 15 เด้อค่ะ แล้วก็ฝุ่นขี้งัว ใส่ฝุ่นขี้งัวเด้อค่ะ กำลังเริ่มหาฝุ่นขี้งัวออกมาใส่ผักช่วงนี้เนาะค่ะ บรรยากาศช่วงแลงๆ นี่ก็ลมดีค่ะ ช่วงแลงๆ ก็เป็นลมเย็นๆ ดีค่ะ ลมพัด บักกอกต้นพู้นบ่ทันได้ไปเก็บเลย เพราะว่าเก็บไปหุ่นนั้นก็บ่ทันได้เบิด ต้นบักกอกก็แซ่บดีอยู่ค่ะ ไว้ถ้าใส่พริก ใส่ต้มปลา ใส่ตำบักหุ่ง หลายอย่าง นี่ค่ะ บรรยากาศอยู่ท่งอยู่ท่าเนาะค่ะ โอ้ย บักสีดายามใดสิแก่เนาะ สาวหม่องว่าสิเก็บไปกิน บ่ทันได้แก่ปานใด ห่อไว้เป็นหมากสีดากิมจูค่ะ ปลูกได้ 2 ปี ต้นบ่ใหญ่ปานใด ก็ใส่ฝุ่นอยู่เด้อค่ะ ยามหน้าฝน แต่ว่าเพิ่นเป็นดินเหนียว สมองลิง ดินสมองลิงนะคะ เพิ่นก็เลยบ่อยากใหญ่ปานใด บรรยากาศช่วงนี้ก็จั่งว่าละ ยามมื้อแลงมันก็อากาศดีธรรมดาเนาะพี่น้อง ตอนสวยๆ ตื่นเช้าขึ้นมา บัดนี้พอสายแล้วก็อากาศก็อุ่นขึ้น ร้อนขึ้น แต่ยามมื้อเช้าเป็นอากาศหนาวๆ เย็นๆ อยู่ค่ะ อยู่ท่งอยู่ท่าอยู่เถียงนาค่ะ บรรยากาศเงียบสงบค่ะ ได้ยินแต่เสียงนกเสียงกา สาวหม่องก็สิอัปเดตปลูกผักให้เบิ่งแบบซี้ไปเรื่อยๆ เด้อค่ะ ระยะการเติบโตของผัก ผักกาดแหน่ หอมแดงแหน่ กระเทียมแหน่ ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะ สาวหม่องก็ถ่ายวิถีชีวิตบ้านสาวหม่องนี่ล่ะให้เบิ่ง วิถีชีวิตของสาวหม่องเองนี่ล่ะให้เบิ่ง ก็เป็นกำลังใจให้สาวหม่องนำแหน่เด้อค่ะ มักบ่มักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวหม่องนำแหน่เด้อพี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์มาบอกสาวหม่องนำแหน่เด้อ สาวหม่องก็สิได้ปรับปรุง ว่าเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้เนาะค่ะ ก็ถ่ายแบบบ้านๆ เนาะค่ะ สาวหม่องก็ถ่ายวิถีชีวิตสาวหม่องให้พี่น้องเบิ่งนี่ล่ะ บ่ฮู้ว่าสิไปถ่ายอิหยังอยู่ไสค่ะ ก็ถ่ายชีวิตประจำวันให้เบิ่งนี่ล่ะค่ะ สาวหม่องไปไสสาวหม่องก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็สิถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะ เป็นวิถีชีวิตแบบคนอีสานเนาะพี่น้อง ก็ขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมทุกๆ ท่านเด้อค่ะ บ่ว่าแต่ต่างประเทศหรือว่าแต่ประเทศไทยประเทศลาวนะคะ บ่ว่าแต่ไทยลาวเฮาหรือว่าต่างประเทศต่างๆ สาวหม่องก็บ่ฮู้ชื่อต่างประเทศพี่น้องค่ะ บ่ว่าเพิ่นอยู่ต่างประเทศก็หลายประเทศอยู่ค่ะ ที่เป็น FC สาวหม่องแล้วก็เบิ่งสาวหม่อง คอมเมนต์มาบอกสาวหม่องอยู่นะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ